ครั้งแล้วนะคะ กับวิชาการงานอาชีพ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการล้างจาน เราจะมารู้เกี่ยวกับหลักการล้างจาน อุปกรณ์ที่ใช้ในการล้างจาน และขั้นตอนการล้างจาน เอาละค่ะ นักเรียนพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เรามาเริ่มเรียนกันได้เลยค่ะ ล้างจานสะอาดปราศจากคราบมัน มาล้างจานไปด้วยกัน ทุกๆวันเป็นเด็กดี เมื่อเรารับประทานอาหารเสร็จแล้ว เราควรล้างภาชนะที่ใช้รับประทานอาหารทุกครั้งนะคะ และไม่ควรปล่อยทิ้งไว้จนอาหารนั้นเน่าบูด ซึ่งจะเป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรค หรือเป็นอาหารของพาหะนำโรค พาหะนำโรคคืออะไร เช่น หนู มด แมลงสาบ สัตว์เหล่านี้จะเป็นพาหะนำโรคค่ะนักเรียน และเพื่อใช้เป็นภาชนะที่สะอาดไว้พร้อมใช้ในครั้งต่อไปนั่นเองค่ะ หลักการล้างจานมีอะไรบ้าง เรามาดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะนักเรียน 1. เลือกอุปกรณ์ในการล้างจานให้เหมาะสมกับภาชนะ 2. แยกประเภทของภาชนะ เช่น ช้อน ส้อม แก้วน้ำ จาน และหม้อ 3. เทเศษอาหารทิ้ง และปาดคราบบนภาชนะออกก่อนเสมอนะคะ 4. แยกภาชนะที่เปื้อนมากๆ และภาชนะที่เปื้อนน้อยออกจากกัน เพื่อทำความสะอาดภาชนะที่เปื้อนน้อยก่อนนะคะ ต่อไปเรามาดูว่าเราใช้อุปกรณ์อะไรในการล้างจานนะคะ น้ำยาล้างจาน เลือกที่สามารถกำจัดคราบมัน กลิ่นคาว และไม่ทิ้งสารตกค้าง ฝอยขัดหม้อ ใช้ขัดภาชนะที่มีคราบดำเกาะแน่น เช่น หม้อ กระทะที่เป็นเหล็กนะคะ อลูมิเนียม หรือสแตนเลส ฟองน้ำใยขัด ใช้ถูภาชนะที่มีคราบอาหารเกาะแน่น ต้องใช้แรงขัดมาก ไม่ทำลายผิวภาชนะค่ะ ฟองน้ำตาข่าย ใช้ถูภาชนะที่มีคราบอาหารเล็กน้อย ไม่ต้องใช้แรงขัดมาก ไม่ทำลายผิวภาชนะ และทั้งหมดนี้ก็คืออุปกรณ์ที่ใช้ในการล้างจาน เด็กๆเคยเห็นใช่ไหมคะ อยู่ที่บ้านของเราก็มีใช่ไหมคะ น้ำยาล้างจาน ฝอยขัดหม้อ ฟองน้ำใยขัด และฟองน้ำตาข่าย ต่อไปเป็นขั้นตอนการล้างจานนะคะ นักเรียนคะ เรามาตบมือให้กำลังใจกันและกัน แล้วมาร้องเพลงล้างจานไปพร้อมๆกับคุณครูอ้อมนะคะ อ่ะ ล้างล้างจานเถิดนะ มาล้างล้างไปด้วยกัน ล้างล้างจานเถิดนะ มาล้างล้างไปด้วยกัน เก่งมากเลยค่ะ ขั้นตอนการล้างจานมีดังนี้ค่ะ 1. เทเศษอาหารลงถังขยะให้หมด และปาดคราบที่ติดอยู่ออกนะคะ 2. ล้างภาชนะด้วยน้ำเปล่า1ครั้ง เพื่อกำจัดคราบอาหารหรือน้ำมัน 3. ผสมน้ำยาล้างจานในน้ำ แล้วใช้ฟองน้ำชุบน้ำยาล้างจาน และนำมาถูบนภาชนะที่เปื้อนน้อยก่อน เช่น แก้วน้ำ แล้วจึงนำมาล้างภาชนะอื่นๆนะคะ 4. ล้างภาชนะด้วยน้ำเปล่า ให้ฟองออกจนหมด และหายลื่น เพื่อป้องกันน้ำยาตกค้างที่จานค่ะ สุดท้ายเมื่อเราล้างจานเสร็จแล้วนะคะนำมาคว่ำภาชนะไว้ในที่คว่ำ